Kyungha วง Top Secret เกือบติดคุกโดนสั่งรอลงอาญาข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ ต่อที่ช่วงนี้เลยนะครับกับข่าวบันเทิงฟ้าเกาหลีใต้พบกับพี่ออมโซอินไซด์ครับ
ข่าวนี้นะคะหลายๆคนก็ตกใจเหมือนกันนะคะเมื่อได้ทราบนะคะกับศาลได้มีการตัดสินนะคะว่า Kyungha วง Top Secret เนี่ยมีความผิดในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาวรายหนึ่งจริงนะคะก็มีการแจ้งความแจ้งข้อหากันไป เรามาดูกันนะคะว่าอนาคตของเขาเนี่ยในวงการบันเทิงเนี่ยจะมีทิศทางเป็นอย่างไรต่อไปด้วยค่ะ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมามีรายงานว่าศาลได้ตัดสินให้ Kyungha สมาชิกวงบอยแบนด์ Top Secret มีความผิดในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศที่เขาเคยก่อไว้เมื่อปี 2014 ค่ะ Kyungha ถูกลงโทษเป็นการจำคุก 18 เดือนค่ะ แต่ว่าศาลให้รอลงอาญา 3 ปี แล้วก็ต้องเข้ารับการอบรมเพื่อแก้ไขพฤติกรรมอีก 40 ชั่วโมงค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2014 นะคะ โดย A หญิงสาวคนหนึ่งได้อ้างว่าตนเองถูก Kyungha ล่วงละเมิด โดยการสืบสวน Kyungha กับผู้หญิงคนดังกล่าวนะคะก็เห็นว่าเดินด้วยกันในกรุงโซล จนเธอเริ่มรู้สึกว่าเขามีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศ จึงตัดสินใจวิ่งหนี แต่ว่าฝ่ายชายก็วิ่งตามนะคะจนไปถึงชั้นหนึ่งของตึกแห่งหนึ่ง จึงลงมือคุกคามทางเพศหญิงสาวคนดังกล่าวค่ะ ตามรายงานหลังเกิดเหตุ Kyungha รู้สึกสำนึกผิดและขอโทษคู่กรณีทันที แต่เมื่อเรื่องนี้กลายเป็นข่าวเผยแพร่ออนไลน์นะฮะ JSL Company ซึ่งเป็นต้นสังกัดของไอดอลหนุ่มกลับปฏิเสธ แล้วก็ยังขู่ด้วยว่าจะฟ้องร้องคนที่ให้ข่าวค่ะ จนทำให้เมื่อเดือนเมษายนปีก่อนฝ่ายหญิงก็เลยตัดสินใจฟ้องร้องดำเนินคดีค่ะ อย่างไรก็ตาม JSL Company ยังคงยืนกรานปฏิเสธข้อกล่าวหา แล้วก็เปิดเผยว่าจะมีการต่อสู้คดีตามกระบวนการต่อไป โดย Top Secret เพิ่งจะกลับมาออกผลงานใหม่ๆเร็วๆนี้ และทางวงก็ยังทำงานต่อไปค่ะ แต่ก็มีข่าวว่าทาง Top Secret ต้องยกเลิกการไปออกรายการ M Countdown เพราะว่าข่าวเช้านี้เอง ซึ่งในตอนนี้แฟนๆของ Top Secret ก็ออกมาแสดงความรู้สึกผิดหวังกับพฤติกรรมของ Kyungha และสงสารเพื่อนๆร่วมวงที่ต้องมีปัญหากับเรื่องของการทำงานไปด้วย แต่พวกเขาก็จะให้กำลังใจสมาชิกที่เหลือต่อไปค่ะ
그러면 저랑 되게 잘 맞은 혈액형일 거예요. 제가 그렇게 알고 있거든요.
ก็ต้องให้กำลังใจนะคะในเรื่องของคดีผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะเดี๋ยวลองดูแล้วว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงกันต่อนะคะ